ใส่ต่ออีกดีไหมอ่ะสักยี่สิบแล้วกันสามสิบอ่ะไปยังไม่คุ้มเมื่อไหร่เนี่ยขอขอโอ้มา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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่าทุกคนกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมันต้องโดนแล้วด้วยนะครับวันนี้เราเล่นเกม The Tweety House นะครับทุกคนบ้านไก่มานั้นอันนี้บ้านไก่นะเราเดี๋ยวเล่นบ้านหมาไป มีทุนอยู่ สี่หมื่นสี่พัน นะทุกคน bet ที่สามสิบบาทนะฮะกดไปครับ auto turbo หนึ่งร้อยฮะ โบนัสก็เป็นรูปไข่เหมือนเดิมนะอันนี้เกมเป็นแบบ รูปแบบบายล็อกนะครับทุกคน ไข่ไก่สามฟองเท่านั้นฮะเราจะเข้าโบนัสกันนะ แล้วก็มี Y แบบคูณสองคูณสามถึงคูณห้ามั้งสูงสุดอ่ะ เป็นรูปบ้านนะมันจะเป็นตัวคูณให้เราครับเป็น Y นะ ไก่สีแดงๆเหลืองๆเนี่ยนะมันจ่ายแพงนะฮะ ไอ้ไก่แจ้ตัวเนี้ย ระหว่างนี้ไม่มีอะไรฮะรอเข้าโบนัสเหมือนเดิม เกมนี้ผมน่าจะเคยเล่นเคยลงคลิปไปแล้วนะ น่าจะนะผมจำไม่ผิดแต่ผมเคยเล่นแล้วนะเกมนี้โอ้โหหนึ่งร้อย free spin เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อย auto เราไม่มานะฮะ จัดไปครับหนึ่งร้อยอ่ะเอามาครับต่ออีกหนึ่งร้อยทุกคนถ้าอีกหนึ่งร้อยนี้มันไม่มาผมก็น่าจะไปเล่นเกมอื่นเลยนะ เพราะว่าปกติหนึ่งร้อยมันก็จะมา ถ้าเกมนี้มันเกินไปมันก็เกินใจผมผมก็จะไปเล่นเกมอื่นนะ สามฟองเท่านั้นขอแค่สามฟอง แค่สามฟองครับ ระหว่างทางมันก็จ่ายเราอยู่นะครับแต่ว่า มันอาจจะเร็วไปหน่อยเพราะผมเพราะผมกดเทอร์โบนะ ดี มาบอกนะ มาบอกนะไม่มา แต่มันใกล้จะมาแล้วทุกคน โอเค เจอจ่ายไม่เก้าครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเจอจ่ายระหว่างทางก็ยังดีนะ เรียบร้อยครับไม่มาผมขอต่อเลยแล้วกันว่าจะไปไม่ไปดีกว่า จัดไปอีกหนึ่งร้อยฮะ พูดเองแท้ๆว่าจะไปหนึ่งร้อยนี้ไม่มาหนึ่งร้อยนี้แล้วกันเนี่ยถ้าครบสามร้อยหมุนเนี่ยมันไม่มาเนี่ย ผมต้องไปจริงๆละ ว้าว นี่มันก็เกินใจเกินใจผมไปละ เรียบร้อยครับมาแล้วครับไก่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 ไข่ไก่ไข่ไข่ไก่สามฟอง โอ้พูดผิดพูดถูกอันนี้จะนับ free spin ที่เราได้นะ สูงสุดถึงสามฟองนะ รอบนี้ได้เยอะ สิบสอง free spin ครับขั้นต่ำเก้านะฮะการันตีเก้า เก้าครั้งแบบเก้า free spin ขั้นต่ำ จัดไป ไวมาหนึ่งครับคูณสองอ่ะจ่ายเจมา โอ้โหจ่ายสิบ มาอย่างนี้ก็แย่สิครับ ไม่จ่ายด้วย โอ้โห จ่ายอย่างนี้อะทุกคน ดูเกิน เจ๊งวะเนี่ย อุ้ย มามาอีกหนึ่ง โอ้โห เมื่อจะหาคำไหนมาพูดแล้วเนี่ย ถึงพันไหมครับเนี่ยทุกคนนี่อีกสอง free spin เออวายลงมาช่องที่สี่อีก เอา ไม่ได้ดีเลยนะครับตอนนี้ อันนี้แย่นะ เฮ้ย มาดอกสุดท้ายวะ มาดอกสุดท้ายวะจานไหนมา อ่ะ ขอเซนเซดอกสุดท้ายมา ไก่แดงมา โอเค โอเค ขอไก่แดงได้หนอนซะงั้นนะ ทั้งหมดรวมหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งหนึ่งพันหกร้อยสิบสองบาทนะ ไปกันต่อฮะ โอเค ให้มันให้แก้ตัวทุกคน มันให้เราแก้ตัว มาดิ อุ้ยไก่แดงเยอะ สองฟองด้วย สองฟองด้วย เท่าไหร่ สิบเอ็ด อืม รอบนี้สิบเอ็ด free spin ครับ รอบที่แล้วสิบสอง free spin ได้มาหนึ่งพันหกร้อยกว่าบาทนะ ดูที่รอบนี้จะได้เท่าไหร่ มี Y คูณสามลงมาจ่าย K มาครับ ประมาณร้อยหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ Y คูณสามลงมาอีกแล้วนะ ให้เรานี้ Y มาเร็วทุกคน Y มาเร็ว มาดิ ไก่แดง โอ้ใจไก่ม่วงครับ ไม่ลองด้วยฮะ ไม่ใช่ไก่ม่วงนี่หว่า ไอ้เต้านอนนี่ มันใจนอนนะเมื่อกี้ ผมว่านะ ทรงเดียวกันกับรอบที่แล้วเลยวะ วายจะมาช่วงสุดท้ายนะ ไม่ถึงพันหรือเปล่ารอบนี้ถึงพันหน่อยเหรอ โอ้โหย โอ้โหย มันจะปวด เออ นี่วายเพิ่งลงมาครับ มันจะลงมาช่วงสุดท้ายตลอดเลยอะ รอบนี้ไม่สวยแล้วครับ ไม่สวยเท่าไหร่ โอเค เจ๊งครับ ถ้าแบบราคา free spin จริงๆ ซื้อน่าจะสามพันบาทนะ อย่างนี้ได้มาพันหนึ่งร้อย ห้าสิบห้าบาท ผมเข้ามาสองรอบเลยนะ ได้มาแค่สองพันกว่าบาทเอง เอาไป อีกห้าสิบ auto มาก็มา ไม่มาก็แยก ขอให้มันมาแล้วกันนะ แต่ว่าเอาแต่ว่ารอบนี้เรากดไปมันมาสองรอบแล้วนะ จะหมดแล้วทุกคน อีกห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ ใส่ต่ออีกดีไหมอ่ะสักยี่สิบแล้วกันสามสิบอ่ะไป ยังไม่คุ้มอะไรเนี่ย ขอขอโอ้มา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 แล้วครับไก่ ไก่ไก่ไก่อะไรไก่ไข่เออไก่ไก่ ให้รอบนี้ได้เยอะรอบนี้ได้เยอะทุกคนสิบสามไหม โอเครอบนี้ได้สิบสาม free spin นะครับทุกคนลุยกันเลยครับผม มา โอเค ตรงเดิม ตรงเดิม ตรงดีทรงดงทรงเดิม อุ้ย มาสามรอบจ่ายมาแค่นี้ครับ โอ้โห ต้องเป็นหมื่นแล้วไหม โอ้โหไหวไม่ลงเลยอ่ะคนดู คนที่แย่นี่เป็นผมนะ โอ้โห เออเออ อ่ะลงมาแถวเดียวกันด้วยครับวายสองตัวคูณสองกับคูณสาม อืม จะหมดแล้วค่อยลงนะ จำตลอด ตลอดรอดฝั่งฝั่งก็ไปไม่ถึงตอนเนี้ยถ้าจ่ายมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับทุกคนไม่ได้ถึงพันด้วยซ้ำนะ จ่ายคิวก็มากับ A ครับห้าร้อยครับประมาณรวมโอ้โห ผมขออนุญาตไปดีกว่านะครับทุกคนเกมนี้ ขอไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็สู้ไม่ไหวครับ ก็ free spin สามรอบจ่ายมาอย่างนี้ครับโอ้โห โอ้โหได้พูดแต่โอ้โหนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากลองเล่นดูนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับเล่นเองเลยฮะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องมันต้องโดนแล้วด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม